หายากในตำนาน เปิดกล่องรับซื้อเหรียญ สวัสดีครับผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ FC เดี๋ยวคลิปนี้เป็นคลิปวิดีโออัปโหลด ทางหลังบ้าน YouTube นะฮะช่องป.ปลามาเปิดกล่องรับซื้อเหรียญนะฮะ เปิดกล่องรับซื้อเหรียญ จากนักสะสมท่านหนึ่งนะฮะก็รู้สึกว่า จะเป็น คุณสงกรานต์นะคุณสงกรานต์จากอำเภอเขาชัยสนนะฮะ จังหวัด พัทลุงส่งเหรียญถึงช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ โอเคเนาะเดี๋ยวป.ปลาจะเปิดกล่องกันไปพูดคุยกันไป FC เท่าที่ทราบมานะฮะเท่าที่ทราบมาว่าเหรียญในกล่องเนี่ยนะเป็นเหรียญที่ต้องบอกว่า ถูกกล่าวขานนะฮะถูกบันทึกข้อมูลไว้ ว่าเป็นเหรียญหายากในตำนานนะเดี๋ยวป.ปลาจะเปิดกล่องกันไปดูซิว่าจะมีเหรียญหายากที่ป.ปลา บอกว่าหายากในตำนานก็คือเหรียญ5บาท 5 บาทคุดตรงหรือว่าคุดผ่าปีพ.ศ. 2525 เนี่ย FC ฮะนะ จะมีจริงไหมโอเคเนาะ มาเปิดกล่องกันไปพูดคุยทักทายกันไปดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ FC โอเคเนาะ ช่องป.ปลาเป็นช่องรับซื้อเหรียญแล้วก็จำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญนะฮะรับซื้อเหรียญจากนักสะสมที่เก็บสะสมไว้เยอะๆนะฮะตกทอดจากคุณรุ่นทวดรุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายของเขาเนี่ยนะฮะเขาเก็บสะสมต่อรุ่นกันมานะฮะแล้วก็ ส่งให้กับช่องของป.ปลาประมาณเนี้ย แล้วก็ป.ปลาก็เป็นช่องที่ต้องบอกว่าสนับสนุนให้ชาวไทยเราเก็บสะสมเหรียญกษาปณ์กันนะนะ สนับสนุนให้ชาวไทยเก็บสะสมเหรียญกษาปณ์กันช่องของป.ปลารับซื้อเหรียญเข้ามา FC หลังจากนั้น นะได้เหรียญมาแล้วป.ปลาก็ จะไปเปิด เป็นไลฟ์สด ประกาศ FC ก็คือขายเหรียญให้กับนักสะสมที่เขายังไม่มีเหรียญกษาปณ์เก็บสะสมกันประมาณนี้แหละนะง่ายๆว่าช่องของป.ปลาเป็นช่องสนับสนุนนะฮะให้ชาวไทยเราเก็บสะสมเหรียญกษาปณ์กันรายละเอียดมากกว่านี้ก็ ถ้าอยากทราบ FC อย่าลืมนะฮะ กดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนช่องของป.ปลาไว้กดติดตามทั้งหมดไว้นะฮะกดกระดิ่งการแจ้งเตือนทั้งหมดไว้แล้วท่านจะรู้ว่าช่องของป.ปลานั้นนะฮะ เป็นช่องที่รับซื้อเหรียญด้วยแล้วก็จำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญด้วยเนาะโอเคนะอ่ะเดี๋ยวเป็นคลิปวิดีโออัปโหลดป.ปลาจะวาง ID Line ไว้ตรงเนี้ย นะ FC เพิ่ม ID Line ฮะ ถ้ามีเหรียญ ตรงตามที่ป.ปลาประกาศรับซื้อไปแบบเนี้ยนะฮะ FC ก็สามารถที่จะเพิ่ม ID Line แล้วก็ถ่ายรูปเหรียญของท่านทั้งด้านหน้าด้านหลังให้ชัดเจนแล้วก็ส่งให้กับช่องของป.ปลาโอเคเนาะใครดูไม่ทันนะสำหรับ ID Line ช่องทางการติดต่อก็ ประเดี๋ยวรีคลิปกลับไปดูเอาแล้วกันเนาะอ่ะป.ปลาจะเข้าสู่ช่วงการเปิด เหรียญ มาดูซิว่ามีเหรียญอะไรกันบ้างนะฮะเป็นเหรียญโค้ดหายากในตำนานตามที่ปอปาพึ่งขึ้นปกคลิปไว้ไหมหรือว่านักสะสมเขาไม่ได้ส่งมาอะไรยังไงอ่ะเดี๋ยวป่าบรรยายฟังแล้วก็เหรียญตรงเนี้ยเป็นเหรียญอะไรบ้างประมาณนั้นแล้วก็ปอปารับซื้อจริงไหมอ่ะลองมาดูเลย FC เทออกมาเลยบึ้มนะฮะนี่ไงนะฮะ จุดหนึ่งที่ต้องบอกว่าเป็นเหรียญนักสะสมส่งมาภาพอาจจะมืดนิดหนึ่ง HMFC ภาพอาจจะมืดนิดหนึ่งเนาะ อ่ะน่าจะพอมองเห็นอยู่เพราะว่าปอปาอัพโหลดวิดีโอตอนคืนด้วยประมาณเนี้ยโอเคเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลักๆนะ FC หลักๆนะที่ปอปาขึ้นปกคลิปไปนะว่าเป็นเหรียญ5 บาทคุดตรงนะปีพ.ศ. 2525นะฮะโค้ดหายากอะไรประมาณเนี้ยมีจริงไหมนะฮะ ก็ต้องบอกว่าน่าจะมีจริงจะเป็นโค้ดอะไรบ้างยังไงบ้างเนี่ย ปอปาจะเปิดให้ดูนะฮะปอปาจะเปิดให้ดูแต่ว่าก่อนจะดูโค้ดหายากในตำนาน FC ฮะนะก่อนจะดูโค้ดหายากในตำนานปอปาจะให้ FC ดูเหรียญอื่นๆก่อนที่นักสะสมเขาส่งมานะฮะ ดูสิว่าเขาส่งเหรียญอะไรกันมาบ้าง FC ฮะก็เดี๋ยว โอ้โหเป็นเหรียญที่ต้องบอกว่า น่าเก็บสะสมเลยแล้วก็หายากเป็นบางเหรียญด้วยแล้วก็มีเหรียญหาง่ายติดมาด้วยประมาณนั้นอ่ะปอปาจะทำให้ดูเลยนะ FC เนาะก็ปอปาจะบอกว่าประกาศรับซื้อไหมไปพร้อมเลยเอาง่ายๆช่องของปาไม่ยากนะฮะ ก็ต้องดูชิ้นแรกว่า FC ฮะตรงเนี้ย จะเป็นเหรียญ20 บาทที่ระลึกนะฮะเป็นเหรียญ20 บาทที่ลึก ที่ยังพอหาพบเจอได้ไม่ยากนักช่องของปอปาก็รับซื้อนะฮะโอเคเนาะราคาก็เกินหน้าเหรียญไม่มากนะสำหรับเหรียญ20 บาทที่ลึกโอเคเนาะ ประมาณนี้เอาวางไว้หลังจากนั้นก็รู้สึกว่าจะเป็นเหรียญ1 บาทที่ระลึกนะฮะ1 บาทปอปาจะไม่ถอดออกจากถุงซิปนะ FC ดูกันมืดๆไปก่อนเนาะปอปารีบตัดต่อคลิปวิดีโอเลยเพราะว่างานปอปาค่อนข้างจะเยอะนะฮะ สำหรับนักสะสมท่านใดนะที่มีเหรียญ1 บาทที่ระลึกนะฮะวาระต่างๆประมาณนี้ก็สามารถติดต่อช่องของปอปามาได้นะ ฮะติดต่อช่องของปอปามาช่องปอปารับซื้อ1 บาทที่ระลึกทุกวาระเลยนะฮะนะวาระย่อยๆก็ราคาเกินหน้าเหรียญเล็กน้อยเท่านั้นเองนะฮะนะสำหรับ1 บาทที่ระลึกวางไว้นี่1 บาทที่ระลึกวาระย่อยหลังจากนั้นก็จะเป็นวาระที่รับความนิยมราคาก็จะสูงขึ้นมานะฮะอย่างเช่นเหรียญ1 บาทโปรยข้าว ภาพจะมืดนิดนึง FC ปอปาจะใช้คลิปวิดีโอตรงนี้ให้จบเลยเนาะ1 บาทโปรยข้าว FC เป็น1 บาทโปรยข้าวที่ต้องบอกว่า1 บาทที่รับความนิยมพอสมควรนะฮะราคาก็จะสูงกว่าวาระย่อยๆ1 บาทโปรยข้าวแล้วก็1 บาท เสด็จนิวัฒพระนครเนี่ยอย่างเงี้ย FC นะปอปารับซื้อทั้งหมดเลย ง่ายๆว่าเหรียญ1 บาทที่เรียกวาระย่อยวาระเด็ดนะฮะปอปารับซื้อทั้งหมดเลยได้กันมาหลายเหรียญเลยโอ้โห ได้มาทั้งเสด็จนิวัฒพระนครวาระย่อยๆแล้วก็1 บาทโปรยข้าวแล้วก็ยังได้โอ้ยโปรยข้าวได้มาหลายเหรียญ FC เนี่ยอ่ะ นะโอเคเนาะนี่1 บาทโปรยข้าววางไว้ตรงนี้ นักสะสมท่านเนี่ยเขาส่งเหรียญให้ช่องของป่าประจำแล้วเขามีเหรียญเด็ดเยอะมากเลยนะประมาณนี้แหละนะ1 บาทโปรยข้าว1 บาทเสด็จนะวาระเด็ดนะแล้วก็จะเป็น1 บาทพระชนมายุครบ3 รอบ เนี่ย FC ประมาณเนี้ย ใครมีติดต่อมานะ ปารับซื้อทั้งหมดเลยโอเคเนาะ ดู1 บาทให้หมดก่อนนี่ อันนี้ก็ใช่นะโอ้ย1 บาทนี้เป็น1 บาท1 บาทพระชนมายุครบ3 รอบนะฮะเป็นวาระที่ได้รับความนิยมไม่ว่าจะเป็นโปรยข้าว พระชนมายุครบ3 รอบหรือว่าเสด็จนะฮะเนี่ยเป็นเหรียญเด็ดในชุดของ1 บาทนะประมาณนั้นแหละแล้วก็เป็นเหรียญพระรองก็คือเนี่ยอีกวาระหนึ่งนะฮะ การแข่งขันกีฬาอะไรนะเอเชียเกม กีฬาแหลมทองเนี่ยปะก็รับซื้อ รายละเอียดเดี๋ยวไปคุยกับแอดมินเอา FC ฮะนะว่าแต่ละวาระเนี่ย ราคารับซื้ออยู่ที่เท่าไหร่แต่ว่าเอาง่ายๆ FC ฮะบอกว่าช่องปะรับซื้อก่อนละกันดีไหมนะฮะหลังจากนั้นก็จะเป็นเหรียญ อันนี้เป็น20 บาทที่ระลึกนะฮะวาระย่อยๆซื้อขายเกินหน้าเหรียญไม่มากนักนะเป็น วาระย่อยๆประมาณนั้นแหละ หลังจากนั้นก็จะเป็นเหรียญอันนี้10 บาทที่ระลึกฮะเป็นเหรียญตัวติดบางๆ เมื่อก่อนความนิยมมากเลยนะฮะ10 บาทบ้านหลังใหญ่ประมาณนี้แหละมีทั้งบ้านหลังเล็กบ้านหลังใหญ่นะโอเคเนาะก็จะให้เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะ FC เนาะเอาง่ายๆใครดูคลิปป่าๆตรงเนี้ย เนี่ยที่ผ่านมาที่โชว์ดูเมื่อกี้เนี่ยรับซื้อทั้งหมดเลยนะโอเคเนาะหลังจากนั้นก็จะเป็น เหรียญ10 บาทที่ระลึก ด้านหลังเป็นพญานาคหรือว่าเหรียญ10 บาทที่ระลึก100 ปีโรงพยาบาลศิริราชประมาณนี้ FC นะได้กันมาหลายเหรียญ1 2 3 4ได้กันมาประมาณ5 เหรียญฮะนี่คือ เหรียญ10 บาทขนาดใหญ่ สีเดียวที่ระลึกโอเคเนาะใครมีติดต่อมานะฮะป่ารับซื้อเหรียญ10 บาทที่ระลึกขนาดใหญ่นี้ก็รับซื้อทั้งหมด โอเคเนาะรวมถึงเหรียญ10 บาท2สีที่ระลึกนะฮะก็รับซื้อทั้งหมดเช่นเดียวกันไม่ผ่านการใช้งาน นะ FC โอเคเนาะจะให้ดูที่ระลึกกันก่อนนะฮะ หลังจากนั้นก็อันนี้ก็จะเป็นเหรียญตกค้างมานะนี่ก็3 รอบนะรับซื้อทั้งหมดเลย1 บาทที่ระลึก2 บาทที่ระลึก5 บาท10 บาทสีเดียว10 บาท2สีปารับซื้อทั้งหมดรวมถึงเหรียญ50 บาทที่ระลึกด้วยนะฮะ รับซื้อทั้งหมดเลยถ้าไม่ผ่านการใช้งานหรือ ใครมีที่เหรียญผ่านการใช้งานเก็บไว้เยอะๆนะหาที่ขายไม่เจอหาที่ขายไม่ได้ส่วนใหญ่แล้วเหรียญที่ระลึกนะทุกชนิดราคาตลาดเหรียญเนี่ยเขายังไม่รับซื้อถ้าเป็นวาระย่อยๆหรือว่าวาระเด็ดๆก็ลองติดตามดูเนาะนะฮะ นะสำหรับเหรียญเด็ดๆนะเด็ดๆเนี่ยช่องทั่วไปเขาก็รับซื้อเช่นเดียวกันต้องติดตามดูวาระอะไรบ้าง เนาะก็ประมาณนั้นนะ ซื้อทั้งหมดฮะที่ระลึกแต่ว่าปาบอกก่อนนะฮะ เหรียญที่ระลึกทุกชนิดราคาเนี่ยถ้าเป็นเหรียญย่อยนะราคาเกินหน้าเหรียญบาท2บาท3บาท4บาทบางวาระเท่านั้นเองเพราะว่าเขาไม่ใช่เหรียญตัวติดผลิตน้อยหายาก นึกออกไหมฮะ อย่างปาปาซื้อมาเนี่ยปาปาก็ขายออกเกินที่ปาปารับซื้อมาได้ไม่กี่บาทเท่านั้นเองนะฮะ นะรายละเอียดเดี๋ยวเราไปคุยกันโอเคเนาะหลังจากนั้นก็นี่เลย FC ฮะถ้าเป็น20บาทที่เลือกวาระนี้ก็มีราคาค่อนข้างสูงหน่อยนะสำหรับ เหรียญ10บาทที่ระลึก20บาทที่ระลึกเงินนะฮะพระชนมายุครบ3รอบถ้าวาระเนี่ยก็ค่อนข้างจะราคาสูงหน่อยก็ได้กันหลายถ้าผ่านการใช้งานแล้วก็ได้หลักร้อยถ้าไม่ผ่านการใช้งานก็สูงกว่าหลักร้อยจะเป็น200 300ไหมก็มาคุยกันแล้วก็ทางด้านราคาก็ต้องรอดูการตลาดด้วย FC นะเอาง่ายๆว่า ตรงเนี้ยที่เอาไปให้ดูก่อนเนี่ยรับซื้อทั้งหมดเลย บางชิ้นราคาก็ต้องไม่ผ่านการใช้งานหรืออย่างไรก็ติดต่อไปหาแอดมินที่ปาให้ดู ID Line เลยนะฮะง่ายๆไม่ยุ่งยากนะสำหรับช่องทางการติดต่อหลังจากนั้นก็จะเป็นเหรียญ10 บาทนะฮะ2สี หมุนเวียนสมัยรัชกาลที่9ของเรานะฮะ อันนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2534นะฮะ เป็นเหรียญตัวติด ที่ต้องบอกว่า น่าเก็บสะสมนะสำหรับใครที่ยังไม่มี นะฮะเพราะปีพ.ศ. 2534เนี่ยติดอยู่ราวๆสักอันดับที่5ได้มั้งผลิตน้อยที่สุดนะติดอยู่ลำดับที่5แต่ราคาก็ยังไม่แพงมากนักปัจจุบันก็อาจพบเจอได้ในระบบหมุนเวียนนะแต่ถามว่าซื้อไหมป้าปารับซื้อฮะ นะ แต่ราคายังไม่แพงมากนักเกินหน้าเหรียญเล็กน้อยถ้าผ่านการใช้งานแล้วถ้าไม่ผ่านการใช้งานก็แตะหลักร้อยเช่นเดียวกันนะใช้คำว่าหลักร้อยก่อนนะโอเคเนาะปีพ.ศ. 2500อ๋อโทษที FC อันนี้เป็นปีพ.ศ. 2543โทษทีป้าปาขอโทษนะฮะปีพ.ศ. 2543ป้าปารับซื้อนะ ผ่านการใช้งานแล้วก็เกินหน้าเหรียญไม่มากนักประมาณ13บาท10อะไรประมาณนี้แหละนะฮะแล้วก็จะมีปีนี้ติดตามมาด้วยปีอะไรเนี่ยอันนี้ FC อันนี้เป็นปีอะไรเนี่ย อ๋ออันนี้ปีพ.ศ. 2544นะฮะภาพอาจจะมืดนิดหนึ่ง FC ถ้าปีพ.ศ. 2544เนี่ยปอปาก็ซื้อเช่นเดียวกันนะฮะนะ นะแต่ว่าราคายังไม่แพงมากนัก ก็เหรียญละ12-13 บาท นะประมาณนี้เพราะจำนวนการผลิตเขาเยอะอยู่ FC สังเกตดูที่ปีพศด้วยนะโอเคเนาะรู้สึกว่า FC แสงไฟจะมืดพอสมควรเนาะสำหรับ คลิปวิดีโอนี้ แต่ว่าน่าจะพอมองเห็นใช่ไหม FC นะเพราะมาท้ายคลิปแล้วล่ะก็หลังจากนั้น FC ก็เอางี้สำหรับนักสะสมท่านใดที่มีเหรียญที่ระลึกหรือว่าเหรียญหมุนเวียนปีเที่ยวปาประกาศรับซื้อไปติดต่อมาได้นะฮะนะถ้าเราพอใจขาย ทางด้านราคาเดี๋ยวมีเขาแจ้งไป FC ก็คุยกับแอดมินเลยนะฮะหรือใครที่มีเหรียญ 1 บาทช้าง3เสียนสมัยรัชกาลที่6นะทุกปีพศเลยปอปารับซื้อทั้งหมดเลย นะอันนี้เป็นเหรียญ1สลึงนะตั้งแต่1บาท2สลึงแล้วก็1สลึงครับปอปารับซื้อทั้งหมดเลยใครมีติดต่อมาโอเคเนาะ รับซื้อทุกปีพศอันนี้ก็เป็นปีพศ2460นะฮะจะมีทั้ง รู้สึกว่า1สลึงแล้วก็1บาทด้วยประมาณเนี้ยใครมีติดต่อมานะฮะ1สลึง หรือว่า2สลึง1บาทช้าง3เสียนสมัยรัชกาลที่6ปปารับซื้อทั้งหมดเลยโอเคเนาะ FC ฮะถึงเวลาแล้วนะที่ปปาจะพา FC เนี่ย มาดูเหรียญซึ่งต้องบอกว่า รอปปานิดนะปปาขยับแสงไฟก่อนนะเพราะว่าอาจจะต้องส่องโค้ดกันใช่ไหมเอ่ยปปาดูว่าจะเห็นกันไหมนะจะเห็นกันไหม นะประมาณเนี้ยเนาะ เอาละ FC ฮะตั้งนี้นะฮะเป็นตั้งที่ปปาขึ้นปกคลิปไปนะฮะ เป็นตั้งที่ปปาขึ้นปกคลิปไป หลายคนอาจไม่รู้จักนะฮะว่า เหรียญ5บาทสมัยรัชกาลที่9เป็นเหรียญ5บาทขนาดใหญ่นะฮะ ประมาณเนี้ยที่ผลิตออกมาจากปีพศ 2525 นะฮะ ปีพศ 2515 FC ฮะบางคนอาจไม่ทราบว่ามีการผลิตออกมาถึง ต้องบอกก่อนเลยว่า5ปีพศด้วยกันนะฮะ นะนี่เจ้าของเหรียญเขาติดป้ายมาแล้วแหละนะก็ต้องดูว่า จะตรงตามที่เขาเขียนป้ายปีพศที่ผลิตหรือเปล่าหรือว่าโค้ดหายากนั่นเองนะฮะ FC เหรียญ5บาทคุดตรงปีพศ 2525 เนี่ย ผลิตออกมาถึง5ปีด้วยกันนะฮะ5ปีด้วยกันก็ประกอบไปด้วยตามที่เขาเขียนมากันเดี๋ยวป้าตรวจสอบให้นะฮะปีพศ 2525 ประมาณเนี้ย แล้วก็ปีพศ 2526 27 28 แล้วก็ 29 มีด้วยกันทั้งหมด 5 ปีพศ นะฮะแต่ละปีพศมียอดจำนวนการผลิตมากน้อยแตกต่างกันไปนะฮะเหรียญชุดนี้จำไว้ให้ดีใน FC ฮะ เป็นเหรียญที่ถูกกล่าวขาน ถูกสร้างตำนาน ถูกระบุข้อมูลว่า ถ้า 5 โค้ดอย่างเงี้ย25 26 27 28 และ 29 นะฮะ เป็นเหรียญหายากในตำนาน นะเพราะหลายคนหลายท่านไม่รู้จักเห็นแค่เป็นเหรียญ5บาทคุดตรงปีพศ 2515 เนี่ยถือว่าอาจจะเป็นเหรียญปกติธรรมดาแต่ที่จริงไม่ใช่นะฮะเดี๋ยวปปาจะทำข้อมูลให้มากกว่านี้นะเดี๋ยวหลังจากนี้ไปเนี่ยปปาจะส่องกล้องนะปปาจะส่องกล้องเล็กตรวจสอบว่า เป็นโค้ดตามที่ระบุมาหรือเปล่านะโอเคเนาะอ่ะเดี๋ยวปาส่องกล้องแล้วก็ตรวจสอบกันเลยนะอ่ะปาขยับตัวนิดนึงภาพแสงไฟจะมืดนิดนึงเนาะ FC เนาะ มาดูซิว่าที่ระบุมาเนี่ย FC ว่าเป็นโค้ด25นะฮะโค้ด25เนี่ย FC เป็นโค้ดหายาก ลำดับ ที่2ฮะ ผลิตน้อยหายากลำดับที่2เดี๋ยวป้าจะส่องกล้องนะฮะว่าใช้โค้ด25ไหมนะ ครับ FC เหรียญนี้เป็นโค้ด25จริงๆนะโค้ด25จริงๆอ่ะวางไว้ผลิตน้อยหายากลำดับที่2ฮะนะ หลังจากนั้นจะเป็นโค้ด26นะฮะป้าจะถอดออกทีละชิ้นนะแล้วก็ส่องกล้องดูเนาะ เพราะป้าต้องตรวจสอบเรื่องธรรมดานะฮะตรวจสอบเรื่องธรรมดาดูซิว่าเป็นโค้ด26จริงไหมถ้าเป็นโค้ด26เนี่ยผลิตน้อยที่สุดเลยนะฮะหายากอันดับ1 100,000 เหรียญเท่านั้นเอง ครับ FC เป็นโค้ด26จริงๆนะฮะโอเคเนาะวางไว้ หลังจากนั้น นะฮะที่ระบุไว้ว่าเป็นโค้ด27นะฮะมาตรวจสอบกันเลย นะ ปาตรวจสอบให้อยู่แล้วอ่ะมาดูซิ ครับ F4 ฮะเป็นโค้ด27จริงๆถ้าครบ28 29ทุกโค้ดเนี่ย F4 ฮะต้องบอกเลยว่า เป็นเหรียญหายากในตำนาน เอามาดูเหรียญต่อมาเป็นโค้ด28ไหม มาดูซิเป็นโค้ด28ไหมมาดูกันซิแอน ครับ FC เป็นโค้ด28นะฮะ โค้ด28จริงๆโอเคเนาะก็เดี๋ยวปาให้ดูโค้ดสุดท้ายจะใช่ไหมเอ่ยคงจะใช่ FC นะคงจะใช่ถ้าเป็นโค้ด29แสดงว่านักสะสมท่านนี้ส่งมาครบทุกโค้ด ครบโค้ดหายากในตำนานตามที่กล่าวขานกันไว้ตรวจสอบเหรียญสุดท้ายฮะ ครับ FC เป็นโค้ด29จริงๆนะสรุปแล้วปาได้เหรียญหายากในตำนานนะฮะ ครบทุกโค้ด มาจริงๆไม่ว่าจะเป็นโค้ด25หายากลำดับที่2 500,000 เหรียญโค้ด26หายากลำดับที่1 100,000 เหรียญโค้ด27หายากลำดับที่3 700,000 เหรียญโค้ด28หายากลำดับที่5นะก็จะสลับกันนะโค้ด28นี่หายากคือผลิตมากที่สุดเลย17ล้านกว่าเหรียญอันนี้เข้าหลักล้านแล้ว หลังจากนั้นก็จะเป็นโค้ด29ฮะ หายากลำดับที่4ผลิตราวๆสักเท่าไหร่นะ7 7 ล้านเหรียญมั้งประมาณนี้แหละ โอเคเนาะวันนี้ ได้กันมาครบโค้ดซึ่งบอกเลยว่าไม่ใช่จะหาพบเจอกันง่ายๆนะฮะวันนี้ ย้อนหลังไปเมื่อ2ปีที่แล้วหรือปีกว่าๆเนี่ยเป็นครั้งแรกนะที่นักสะสมเนี่ย ส่งเหรียญครบโค้ด หายากในตำนานมาให้ปอปา ต้องบอกก่อนเลยว่าไม่ใช่จะหากันง่ายๆถ้าครบโค้ดหายากทั้งหมดเลย นะฮะหลายคนอาจไม่รู้ ต้องบอกก่อนเลยว่าแค่ตรงนี้ FC ก็ถ้าใครไม่รู้เลยส่งขายเหรียญธรรมดาเนี่ยก็จะได้เหรียญละเท่าไหร่50 50 50 50ประมาณ250ถึงประมาณไม่น่าจะเกิน300 400 บาทนะฮะแต่ถ้าใครสังเกตดูเป็นโค้ดเนี่ย นะฮะต้องบอกก่อนเลยว่า ราคา FC ฮะ แทนที่จะได้5เหรียญประมาณ 300-400 เนี่ยได้เป็นพันหรืออาจมากกว่าฉะนั้น ใครอยากขายเหรียญได้ ราคาแพงตามความเป็นจริง ก็ มันนะมันตรวจสอบข้อมูลของเหรียญด้วยแล้วก็ติดตามช่องของปอปาไว้ โอเคเนาะวันนี้ปอปามาเปิดกล่องรับซื้อเหรียญก็ได้เหรียญค่อนข้างจะมาหลากหลายเลยมากมายเลยประมาณนี้แหละนะถ้าใครต้องการ ติดต่อส่งขายนะก็ดูที่ปอปาให้ดู ID Line ไปตอนต้นรายการนะ ID Line 0927928232 โอเคเนาะก็ขอบคุณสำหรับเจ้าของเหรียญจากจังหวัดพัทลุงอย่างสงกรานต์คุณสงกรานต์ด้วยนะฮะแล้วก็ฝากขอบคุณนักสะสมที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องของปอปามาตลอดถ้าอยากตามหาช่องซื้อเหรียญจริงๆซื้อเหรียญหลากหลาย ซื้อเหรียญหาง่ายไปจนถึงเหรียญหายากราคาแพงให้ FC กดติดตาม กดกระดิ่งการช่องของปอปาไว้นะอย่าลืมปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ มากไปกว่านั้นฮะ ฝาก กดไลค์และกดแชร์ให้กับช่องของปอปาด้วยคลิปหน้าพบเจอกันใหม่เนาะคลิปนี้ผมปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ